ครับ ครับท่านประธานที่เคารพผมปริญญาช่วยเกตุคีรีรัตน์ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล คนเท่ากันในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมขอเป็นส่วนหนึ่งในการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพศในวาระนี้ ซึ่งผมไม่เชื่อว่า ร่างพรบฉบับนี้จะตอบโจทย์พัฒนาการทางด้านการศึกษาเพื่อสร้างคนสร้างชาติได้ แต่กลับกลายเป็นการตอบโจทย์ของการกดทับกดขี่ขูดรีดพี่น้องประชาชนอย่างหนักขึ้น เพราะร่างพรบนี้เป็นการรวมอำนาจไม่ใช่เป็นการปฏิรูปอย่างที่กล่าวอ้าง ท่านประธานครับในประเด็นการศึกษาของเพื่อนๆพี่น้องคนพิการเหล่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าถึงการศึกษา สภาพแวดล้อมเงินอุดหนุนทางด้านการศึกษาและกระทั่งอำนาจในการจัดสรรการศึกษา โรงเรียนต้องรองรับคนพิการเข้าเรียนได้ นะครับเรียนร่วมกันได้นะครับเปรียบเสมือนการเรียนรู้ในการใช้ชีวิตร่วมกันจริงๆ เข้าเข้าใจกันได้ไม่แปลกแยก ความ เท่าเทียมลดความเหลื่อมล้ำนี่จะเป็นโรงเรียนชีวิตจริงๆนะครับ ในประเด็นเรื่องของเงินอุดหนุนทางด้านการศึกษาทางด้านอาชีวะ ข้อไม่ควรมีข้อจำกัดในเรื่องของอายุอย่างเช่น อายุไม่เกินยี่สิบห้าปีซึ่งจะส่งผลกระทบต่อโรงเรียนนะครับที่จะได้รับเงินอุดหนุนทางด้านการศึกษา และทำให้ ลดจำนวนของ นักเรียนคนพิการเรานะครับ ตัวอย่างโรงเรียนอาชีวะพระมหาไทยนะครับที่ได้รับ เพียง สองหมื่น บาทต่อหัวต่อปีแต่ต้องใช้จ่ายจริงๆถึง หนึ่งแสน อย่างที่ผมได้เคย อภิปรายไปแล้วด้วยนะครับแล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับจะเป็นการจัดสรรงบประมาณของรัฐบาลนะครับ หนึ่งร้อยบาทต่อหัวต่อปีนะครับทั้งที่กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยมีงบประมาณมากนะครับ สามถึงสี่แสนล้านต่อปีนะครับผมคิดว่าภาครัฐนะครับต้องทบทวนโดยด่วนนะครับในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณตรงนี้นะครับ ในส่วนของเพื่อนๆน้องๆคนพิการนะครับที่ไม่สามารถเข้าเรียนโรงเรียนปกติได้นั้น ไม่ว่าจะอยู่ใกล้ อยู่อยู่อยู่ไกลบ้างนะครับพ่อแม่ ของเขาลำบากไม่สะดวกที่จะไปรับไปส่งบ้าง เราจะทำอย่างไรนะครับให้เขาเหล่านี้เข้าถึงโอกาสในการเรียนรู้ในการใช้ชีวิตได้ หรือเป็นการเรียนตามอัธยาศัย เรียนในสิ่งที่เหมาะกับสภาพของเขา เรียนในแบบที่สร้างงานไปด้วยสร้างอาชีพไปด้วยสร้างรายได้ไปด้วย เช่น เด็กพิการที่มีความบกพร่องทางด้านสติปัญญานะครับอายุก็มากพอสมควรแล้ว เขาสามารถที่จะเลี้ยงแพะได้ เริ่มเลี้ยงมาแล้วสามตัวนะครับยกตัวอย่างตอนนี้ก็ได้เป็น หกตัวแล้วนะครับได้ลูกขึ้นมา แพะก็ราคาดีนะครับกิโลกรัมละประมาณสองร้อยบาทในช่วงนี้นะครับนี่คือห้องเรียนชีวิตอิสระของเขา นะครับ ฉะนั้นในเรื่องของการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการในประเทศไทยนะครับ เเราต้องเปลี่ยนความคิดความเชื่อใหม่ๆนะครับเปลี่ยนกระบวนการเปลี่ยนวิธีคิดในการทำงานเพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก ทั้งทางด้านสภาพแวดล้อมเศรษฐกิจสังคมการเมืองและเทคโนโลยี เพื่อจะทำให้คนพิการเราสามารถเข้าถึงสิทธิทางด้านการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมได้ พัฒนาคุณภาพชีวิตได้จริงๆและส่งผลให้คนพิการเรากลายเป็นทุนมนุษย์ที่มีศักยภาพ ร่วมกันพัฒนาชาติได้เช่นคนปกติทั่วไป และที่สำคัญเพื่อแสดงถึงสังคมที่ให้ความเคารพในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ตอบโจทย์คุณภาพชีวิตและต้องตอบโจทย์ต่อการเปลี่ยนแปลงด้วยกระผมเห็นด้วยกับการกระจายอำนาจ กระจายงบประมาณทางด้านการศึกษาสู่ท้องถิ่นซึ่งเข้าใจเข้าถึงพี่น้องประชาชน และรวมไปถึงเพื่อนๆพี่น้องคนพิการเราในทุกๆด้านด้วย ฉะนั้นนะครับ กระผมไม่เห็นด้วยกับการรวมศูนย์อำนาจแบบ ร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติฉบับนี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับต่อไป